กิเลส เครื่องเศร้าหมองของจิต เป็นสิ่งที่ขวาง ไม่ให้ เราไปถึงมรรคผลนิพพาน มีกิเลส ประเภทไหนบ้าง ที่ เรียกว่าเป็นเครื่องกีดขวาง ทางเดินไปสู่มรรคผลนิพพาน ประการแรกก็คือ กิเลสความที่ไม่เกรงกลัว และไม่ละอาย ต่อบาปกรรม คือกิเลส หิริโอตตัปปะ นะก็คือความอหิริอโอตตัปปะไม่ละอายและไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม อันนี้เป็นประการแรก สองข้อ ทั้งไม่ละอาย และไม่เกรงกลัวต่อบาป นะเราเทียบในหมวดนี้คือหมวดของศีล เราเลยใช้ศีลเป็นเครื่อง ป้องกัน นะเรื่องความละอายความเกรงกลัวต่อบาปกรรม ถ้ามีกิเลสประเภทนี้ในใจ ก็สามารถทำผิดศีลธรรมได้ง่าย เพราะใจตนก็ไม่มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมอกุศล กิเลสข้อต่อๆไปคืออะไร กิเลสความลังเลสงสัย ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในองค์คุณตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เรามีกิเลสตัวนี้ นะก็ไม่สามารถ เดินไปสู่มรรคผลนิพพานได้ กิเลสอุทธุจะความฟุ้งซ่านรำคาญ มีความฟุ้งซ่าน จิตไม่เป็นหนึ่ง จิตไม่มีกำลังให้มันตั้งมั่นขึ้นมาเป็นสมาธิ เราก็ไม่สามารถ เห็นความเป็นจริง ของรูปนามกายใจได้ ก็เป็นในความฟุ้งซ่าน อยู่ในโลกแห่งความคิดนึกปรุงแต่ง หลงไหลไป ลืมตัวเอง ไม่เข้าใจความเป็นจริง ก็เพ้อไปทั้งวัน ฝันไปทั้งวันฝันกลางวัน ก็คือความคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่าน อันนี้คือไม่เข้าใจ เราก็ไม่สามารถเข้าสู่ความสงบ เข้าสู่สมาธิให้ตั้งมั่นได้อันนี้ก็เป็นกิเลสประเภทหนึ่ง กิเลสต่อไปก็คือ กิเลสความโลภ นะความโกรธ กิเลสความหลง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องขัดขวางเพราะจิตนี้เราก็ขุ่นมัว มีแต่ความอยากได้ละโมบ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดเป็นความวุ่นวายเกิดเป็นความทะยานอยากในใจของตน นี่เป็นกิเลสที่เราต้องละออกไป โลภเกินศีลเกินธรรมไม่รู้จักพอ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคอยดูว่าใจเรามีสิ่งนี้ไหม ความโกรธก็เช่นเดียวกัน เริ่มจากความขุ่นมัว ความไม่พอใจ ค่อยๆก่อขึ้นมา มากขึ้น เป็นความโกรธ ต่อจากความโกรธก็เป็นความอาฆาตพยาบาท หรือบางครั้งก็กลายเป็นการผูกโกรธ อยู่ในใจ เป็นความขุ่นมัวอยู่ในใจนี่คือกิเลสในหมวดแห่งความโกรธ ความหลง ก็คือหลงไม่รู้ความเป็นจริง ของธาตุขันธ์ ตัวเอง นี่คือกิเลสประเภทหนึ่งจิตมืดบอด กิเลสอีกประเภทหนึ่งคือกิเลสทิฏฐิ คือไปหลงเชื่อความคิดความเห็นของตน จิตของตนเป็นจิตที่มีกิเลส เป็นพื้นฐาน เราเกิดมาจากความหลง มีอวิชชาความไม่รู้อยู่ในจิตของเรา เราไม่เข้าใจความเป็นจริงเป็นจิตปุถุชน ไม่เข้าใจเรื่อง อริยสัจ ไม่เข้าใจความเป็นจริง แต่คนทั่วไปก็มาหลงยึดมั่นถือมั่นความคิดเห็นของตัวเอง ว่าความคิดเห็นของตัวเองน่ะถูกต้อง ความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ถูก ความคิดเห็นของเราเป็นใหญ่ นะเราถูกต้องทุกอย่างคนอื่นผิด แม้กระทั่งในเรื่องหยาบๆก็ยังคิดแบบนั้น เรื่องละเอียดถึงเรื่องความยึดมั่นถือมั่นในรูปงามกายใจความเห็น สิ่งเหล่านี้คนหลงก็ย่อมไม่เห็น ก็เห็นว่ากายนี้เป็นตัวตนมิจฉาทิฏฐิอยู่ กายนี้ก็เป็นตนเป็นของเรา เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเที่ยงแท้แน่นอน ทิฏฐิความเห็นก็ไปยึดสิ่งนั้น อารมณ์ในใจแม้แต่ตัวใจก็เป็นตัวเราเป็นของเราไปหลงยึดตัวนี้ อันนี้ก็เป็นกิเลสประเภทหนึ่งที่ขวาง ไม่ให้เราไปสู่มรรคผล กิเลสประเภทสุดท้ายเขาเรียกว่ามานะ ความถือตัวตน มีความเป็นเรา มีเรามีเขา มีเราเป็นแบบนี้สูงกว่าเขา หรือเราต่ำกว่าเขามีการเปรียบเทียบกันมีตัวตนของเราอยู่ มานะตัวนี้ก็คือจิต ที่ยึดจิตตัวเอง อย่างเช่นคนที่มี ที่เป็นสมาธิจิตผู้รู้เด่นเขาก็ยึดตัวนี้ว่าเป็นตัวเรา คนที่ยังหาตัวผู้รู้ไม่เจอทั่วๆไปก็ยึดเราอยู่แล้วแหละมีมานะ ใครกระทบเราก็ไม่ได้มีเราขึ้นมา เราใหญ่กว่าเขา เราสูงส่งกว่าเขา เราดีกว่าเขา เรามีความรู้มากกว่าเขา เรารวยกว่าเขา นะทุกสิ่งทุกอย่างมีหรือบางครั้งเราต่ำต้อยกว่าเขาเราโง่กว่าเขานี่คิดให้ตัวเองต่ำต้อย หรือว่าคิดกลางๆก็ยังมีตัวตนอยู่ การที่มีตัวตนอยู่ก็ยังไม่สามารถเข้าสู่มรรคผลได้ มันยังมีการเวียนว่ายตายเกิดมีภพชาติเพราะเรายึดจิตของเราอยู่ นะการยึดมั่นถือมั่น ยึดทั้งกาย ยึดทั้งอาการของจิต และยึดตัวจิตเอง ยึดรูปกายว่าเป็นของเรารูปกายนี้เป็นตัวตน อย่างจริงจัง โดยเนื้อแท้แล้วรูปร่างร่างกายนี้ เป็นแค่ก้อนธาตุรวมตัวกันชั่วคราว รอวันแตกสลาย แต่คนก็ไปยึดมั่นถือมั่นจริงจังว่านี่มันร่างของเรา เวลาจะตายเราก็ห่วงหวงตัวนี้ไม่อยากให้มันพลัดพรากไป อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป วันนั้นเกิดการวิกลวิการเจ็บไข้ได้ป่วยแก่เฒ่าชรา เราก็อยากรั้งสิ่งนั้นอยู่ โดยไม่เข้าใจสภาพความเป็นจริง ว่าร่างกายนี้คือของชั่วคราว มันตั้งเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตั้งแต่วันที่เราเริ่มเกิดขึ้นมา เป็นเด็กน้อยเป็น ทารกเป็นเด็กน้อยเป็นหนุ่มสาวนะเป็นอยู่ในวัยฉกรรจ์ วัยกลางคนวัยแก่เฒ่าชราล้มหายตายจาก นะเป็นเป็นวง เป็นการ เรื่องปกติเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คนไม่เข้าใจก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่นในรูปกายนี้ นะหรือไปหลงยึดมั่นถือมั่นในอาการของจิต เช่นความสุขความทุกข์ ความปรุงแต่งในใจของเราอารมณ์ในใจเราก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา สิ่งนั้นคือตัวความหลง สุดท้ายก็มาหลงยึดมั่นถือมั่นในจิตตัวเอง จิตตัวเองเราจะเห็นชัดตอนที่คนที่มีสมาธิ ตอนที่ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยเป็นความว่างเป็นความรู้เด่นขึ้นมาภาษาพระเราเรียกว่าจิตผู้รู้ เราจะเห็นจิตดวงนี้ชัดเจนเป็นแค่อาการสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้สึก แต่อวิชชาความหลงมาปรุงแต่งว่าสิ่งนี้เรียกว่าจิตเราเราเป็นเจ้าของตัวนี้ตัวนี้คือเรา แต่คนที่มีปัญญาเข้าใจความเป็นจริง เขาก็เป็นธรรมชาติสิ่งหนึ่งธรรมชาติที่มีลักษณะ แค่รู้ แต่สิ่งที่เกินนั้นคือความหลงปรุงแต่งหรือมาสมมุติจิตนี้มายึดมั่นจิตนี้คือจิตของเราความรู้สึกนี้คือตัวเราคือจิตเรานี่เป็นความหลงของจิต การมาปล่อยวางมานะคือความตัวความเป็นตัวตน อันนี้คือเป็นการปล่อยวางเพื่อไปสู่มรรคผลนิพพาน ให้เรามัน สังเกต โดยสรุปก็คือตั้งแต่โอตัปปะเราใช้ศีล เป็นเครื่องป้องกัน การที่เราลังเลสงสัยวิจิกิจฉา หรือว่าอุทธัจจะ เป็นการฟุ้งซ่านรำคาญก็คือเรื่องของสมาธิ เราใช้สมาธิจะจัดการกับสิ่งที่ฟุ้งซ่านในใจ ส่วนกิเลสอื่นๆเราใช้ปัญญาเข้าไปละความโลภความโกรธความหลงไปละทิฏฐิความเห็นผิดๆไปละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน นี่เป็นการเดินภาคปัญญา นะการพูดธรรมะของพระพุทธเจ้าสั่งสอน สั่งสอนในหลายหมู่เหล่า นะแต่รวมที่สุดแล้วก็เป็นการปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์ เป็นการแยกแยะบางหมู่บางเหล่าชอบฟังธรรมะประเภทนี้แต่โดยสรุปเป็นทางเดียวกันอยู่ในไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเพื่อเข้าไปทำลายกิเลสในใจของตน ให้เราทุกๆท่าน นะทำตามภูมิธรรม คนที่ไม่มีศีลก็ต้องเริ่มมีศีลขึ้นมา อย่างน้อยญาติโยมก็ต้องเป็นผู้ที่มีศีลห้าเป็นปกติ พระเราก็เป็นศีลตามพุทธบัญญัติตามธรรมวินัย นะมีศีลเป็นพื้นฐาน มีความสำรวมกายวาจาใจของตน สำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจของตน อันนี้ฝึกหัดสติให้มีความตั้งมั่นมีความแก่กล้าขึ้นมาสติคือระลึกสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวให้มีอยู่ตลอดเวลาสร้างให้เกิดความตั้งมั่นเรียกว่าจิตที่มีสมาธิจิตตั้งมั่น จิตที่เป็นมีผู้รู้เด่นขึ้นมาสามารถแยกรูปแยกนามแยกกายแยกใจแยกจิตของเราเห็นอาการแต่ละส่วนอย่างชัดเจน ใช้ปัญญาเข้าไปคลี่คลายเห็นความเป็นจริงเห็นไตรลักษณ์คือหลักธรรมชาติสามประการคืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยง นะทุกขังคือการเปลี่ยนแปลงคงอยู่สภาพเดิมไม่ได้อนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นของเรา โดยใช้เห็นปัญญาเห็นความเป็นจริงในรูปนามกายใจธาตุขันธ์จิตจะค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่นเพราะเห็นความหลงของตัวเองอันนี้เป็นมรรควิธีทางเดินไปสู่ความพ้นทุกข์นะให้ทุกๆท่าน เป็นผู้ที่ไม่ประมาท หมั่นเฝ้าเพียรปฏิบัติจิตใจตนเอง ค่อยๆละวางกิเลสในใจของตนนะให้กิเลสเกิดความเบาบางภพชาติของเราก็ลดน้อยลงไป จนวันหนึ่งเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางรูปนามกายใจ แม้แต่จิตของตน อันนั้นคือเข้าสู่นิพพาน เป็นที่สุดแห่งทุกข์ นะให้ทุกๆท่านหมั่นขวนขวายจะได้มีความเจริญในทางธรรมกันทุกท่าน